สถูปพุทธโบราณที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่อินเดียขุดค้นพบขณะนี้ คือสถูปที่เราริยะนันทันกา สถูปนี้เป็นสถูปที่ยิ่งใหญ่กว่าเกสริยาสถูป เกสริยาสถูปมีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ในขณะที่สถูปแห่งนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากถึง สี่ร้อยหกสิบ เมตร เกือบครึ่งกิโลเมตรทีเดียว มากกว่ากันหลายเท่าตัว สถูปที่เราริยะนันทันกาตั้งอยู่ในรัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย อยู่ใกล้กับชายแดนเนปาลเพียงแค่ สิบแปด กิโลเมตร องค์สถูปเลาริยะนันทันกา มีความสูงในปัจจุบันประมาณ ยี่สิบห้า เมตร โดยองค์สถูปถ้ามองจากด้านบนจะเห็นเป็นทรงกลม แต่ถ้ามองด้านข้างจะเห็นว่าเป็นเหลี่ยมมุม เป็นชั้นๆเรียงรายขึ้นไป